ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับอาจารย์กิ๊กกับอาจารย์อั๋นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของ Processor Ground Zero DSP หก แปด X ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ที่เราทำการสาธิตวิธีการใช้งานภายในรถ Toyota Alphard
ใช่ครับตอนนั้นตอนนั้นก็เอาไปลองจูน
ครับ
สอนเบื้องต้น บอกวิธีการใช้งานเบื้องต้น
ฮะ วิธีการใช้ซอฟต์แวร์ก็เป็นคลิปที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มวิธีการต่ออย่างถูกต้องอยู่เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังงงอยู่เฮ้ยไอ้
ใช่
ดี เอส พี หก แปด X Pro เนี่ย
ครับ ต่อยังไง
มันต่อไงอ่ะที่ผมสงสัยอย่างนึงคือว่าตัวเนี้ยครับ
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กกว่ารุ่นน้อง
นี่
ใช่ เขาเรียก สี่แปด เอ็กซ์
อ่า สี่แปด เอ็กซ์
เก้า ศูนย์ สี่แปดเอ็กซ์
ก็ต้องบอกว่าทั้งอาจารย์กิ๊กอาจารย์อั๋นเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นผู้คร่ำหวอดนะในการจูน ระบบเครื่องเสียงตัว Processor เนี่ยมาอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะให้ความกระจ่างเลยว่า
ครับ
ตัว Processor สี่แปด กับ หกแปด เนี่ยมัน match กับระบบยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ
อันดับแรกมาดูความแตกต่างก็คือว่า
อ่า
Input สังเกตไหมครับ
อ่ะ Input
ด้านนี้จะมี สี่ ชุด
ตัว สี่แปด เอ็กซ์ มีสี่ชุดนะครับ
ตัวนี้
ตัว Input ของเขา
หกแปด เอ็กซ์ จะมี หก ชุด
ตรงนี้ฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่า อาจจะมีหกชุดเลยสังเกตดู
หกชุดก็คือขาเข้า
Front Right Left and Right แล้วก็ Sub Left and Right อ่า
ครับ ใช่สามารถถ้าเรามี front ที่ มี ครบทั้ง front rear แล้วก็ rear แล้วก็ sub ก็สามารถมาต่อได้ แล้วก็คือ Input จะเยอะกว่าก็คือจะมี optic ด้วยครับ
อ
สังเกตตัวนี้ยังไม่มี optic
ืมถ้าเทียบกัน
นะครับ
ตัวนี้ไม่มี fiber optic นี่เองโอเค
ใช่แล้วก็ ของเขาตัว หกแปด ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ เป็นแจ็ค สามจุดห้า
อืม
ด้วยนะครับ
อ๋อ เข้า เอ เอ็กซ์ ได้
ใช่ แล้วก็จะเป็นสายตัวนี้ครับ ดิจิตอล
อ๋อ สายดิจิตอลไว้ทำอะไรเอ่ย
ใช่ ดิจิตอลที่เป็นลักษณะสายแบบ อาร์ ซี เอ ครับ
อ๋อสาย
ก็เอามาเข้าได้อีก
อาร์ซีเอ
ถ้ามีเครื่องเล่นที่เป็นปล่อย
ไอพวก High Quality ฮะ ที่พวกคุณภาพเสียงดีหน่อย
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ก็สามารถเอามาเพิ่มได้อีกก็คือโปรเนี่ยราคาก็จะสูงกว่า
โอเค
เพราะว่า Input เยอะกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าตัวประหยัดตัวเนี้ย บางท่านใช้ front ที่ปล่อย อาร์ ซี เอ เนี่ย ก็ตัวนี้นะครับ
อืมแต่ว่า front ตัวนี้มันปล่อย อาร์ ซี เอ
ก็เอาเข้ามาเข้าชุดเนี้ยได้ นะครับ ก็คือเข้าสองชุด
เข้าสองชุดได้เลยอ่ะ
ได้เลยแล้วก็ไป summary ที่โปรแกรม
โอเค
มันก็จะรวมเป็นสัญญาณ full range ให้
อ่า แล้วมันก็เอามาได้กี่
แปดเหมือนกันครับ
ได้แปด เอาแปดอ่ะ
ลักษณะเอาแปดเหมือนกัน ดูสังเกตนะครับ
อ๋อนี่เราเทียบดูเลย อ่ะ
เอาแปด
นี่เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่ แต่บางท่านใช้แค่
โอเค
front เดิมติดรถก็แปลงเป็น อาร์ ซี เอ แล้วเข้าตัวประหยัด ก็ไม่ต้องไปใช้ optic บางท่านไม่ได้ใช้แหละ
อื
เพราะรถบางรุ่นไม่มี
มโอเค
optic
อ๋อ โอเค ที่คือ สมมุติความต่างนะ ระหว่าง สี่ Channel กับ หก Channel ตัว Input เนี่ย มันเหมาะกับ front อะไรบ้าง เรามองที่หัวก่อน
ก็ ก็คือว่าถ้า front เรามี pre out สามชุด
อ่า
เราสามารถเข้าหกได้เลย
เข้าเข้า full ได้เลย
ใช่ แต่ว่าถ้า front ลักษณะ front ที่ไม่มี pre out อย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้มีแค่สองชุด
ไม่ถึงสามชุด มีแค่ชุดเดียวอ่ะ อันนี้มีสองชุดเนี่ยก็เข้าตัวนี้ แต่เราก็ไป sum สัญญาณในตัวโปรแกรม
อ่าตรงนี้ตรงนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมจะให้อาจารย์อ่านนะเขียนโมเดลคำว่า sum out ไป เพราะผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นศัพท์เทคนิคที่
อาจจะงงนิดนึงครับ
ที่พวกเราเข้าใจกัน แต่ว่าหลายคนอาจจะยังแบบ missing นี้ไปนะเพราะฉะนั้นมาให้อาจารย์อ่านเขียนเลยตอนนี้ครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเรา front มาก่อน
ก่อนเนาะ
อ่า front ก่อน
front
front นะครับ
ก็จะมีในเรื่องของ Head Unit นะครับ Head Unit เลือก front นะครับตอนนี้เราจะดึงสัญญาณมาหนึ่งชุดก็คือ
อ่าแล้วนี่
อาร์ ซี เอสมมติสัญญาณอาร์
สัญญาณ อาร์ ซีเอหนึ่งชุด
ซี เอ ชุดเดียวนะครับ ลงมาเข้า ดี เอส พี ชุดที่หนึ่งชุดที่สองนะครับ ชุดที่สามชุดที่สี่เราปล่อยว่างไว้เชื่อไหมครับ แล้วขาออกมันจะมีแปดชุดถูกไหมครับ
อ่า ที่ว่าแปดชุด
เราจะเรียกกันว่า A B C D E F G และก็ H นะครับ เราก็สัญญาณเนี่ยพอออกมาเราเข้าหนึ่งชุดเนี่ยการออกแปดหมายถึงอะไร เราจะเอา A B แบ่งสมมติในกรณีเรามีแอมสี่เน่าหนึ่งตัวกับ class D หนึ่งตัวนะครับ
อ่า โอเค
อ่านะครับ มันก็จะมีสัญญาณ Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็น Channel นะครับ ซี เอช ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับส่วน class D ก็จะเป็น
อ่าสี่ channel
Channel มีแค่สองชุด
สองหัว
นึกออกไหมครับ เป็น class D แล้วก็จะเดินสัญญาณ อาร์ ซี เอ มาเข้าระบบแบบนี้
นี่ให้มาดูตัวจริงนะครับ
นะครับ
นี่จาก front
อ่า
อ่า สังเกตตัวจริงตามมานะครับ
ตัวจริงก็คือจาก front นะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ
อ่า
อ่า
นี่ของจริงที่เห็นอยู่นะครับ
Input ส่วนส่วนสอง channel เนี้ยเราไม่ได้ใช้ก็
ก็อ่า
ปิดไว้
ไม่ต้องยุ่งกับมัน
ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับทีนี้มาดูทางด้านออกนะครับ
นะครับ
อันนี้เป็น A B C D
ก็จะมาเข้า แอม สี่ Channel ตัวนี้
นะครับก็จะมาเข้า แอม สี่ Channel ตัวนี้
A
ก็จะเป็น
อ่า
B
A B C D นะครับ
ถูกต้องครับ
ก็ครบนะครับ
อืม
ส่วน sub ก็คือ
ก็จะมาเข้าเป็นใช้สังเกตอย่างนะครับ
นี่
เป็นกรณีที่เป็น sub เราไม่มี อี เอส เนี่ย
เราก็ปิดไว้
เราจะเอาสัญญาณ จี เอช เนี่ยมาเข้าชุดนี้แทน
อ่า เรามาดูตรงดู
นึกออกไหมครับ
อ่าดูของจริงอ่ะ
ของจริง
G กับ H
G กับ H นะครับ ออกมาเข้า class D
อืม
นะครับ
คือแอมขับ sub
แสดงว่า
นะครับ
อ่า ในคำถามผมนะ
ครับ
G กับ H เนี่ยไว้เข้า sub โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
อ่า นี่ remark เลยครับสอง
ครับ เพราะว่า
channel สุดท้ายไว้เข้า sub
เขาจะทำโปรแกรมไว้ ตรง G กับ H เป็น sub
เป็นเข้าโปรแกรม Sub Amp Class D ตัวนี้โดยเฉพาะเลย
class D ครับ เพราะ อี คิว ก็จะอยู่ในช่วงของ sub
อยู่ในช่วงการควบคุมตรงนี้พอดีอ่ะ
การควบคุมของ sub
อ่า
จาก amp class D เนี่ย เราก็จะต่อไปที่
เราก็จะเป็นเข้าที่ลำโพงนะครับ
sub สายสายลำโพงก็จะวิ่งมาที่
เดินสายลำโพง
sub
เนี่ย
สมมติเป็นแบบ
เนี่ย
นี่ครับไดแกรม
นะครับอันนี้ชุด sub แล้วนะ และ amp กลางแหลมล่ะมันก็จะมีทวิตเอ่อเขาเรียก channel ลำโพงออกมาเหมือนกัน
พวกนี้เอาเป็นลำเป็นพวกลำโพง
ก็คือบวกลบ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 นะครับที่ terminal ของ power amp อันนี้เราก็จะถูกมาใช้ในสัญญาณที่เรียกว่าเป็น tweeter นะครับ ที ดับเบิลยู นะครับลบบวกก็จะมาเข้านี้ก็จะเป็นเหมือนกันอันนี้คือ tweeter ฝั่งซ้าย tweeter L นะครับอันนี้ก็จะเป็น tweeter R
อันนี้ก็จะอยู่ในรถก็จะเป็นเสา
ลบ
A
ถูกต้องครับเป็น tweeter R
ด้านซ้าย ด้านขวา
นะครับส่วนชุดนี้
สองตัว
เป็นวูฟเฟอร์นะครับอันนี้ก็ลงมาเหมือนกันลบบวกเหมือนกันก็คือเป็นวูฟเฟอร์เหมือนกันใน system นี้ที่เราวางระบบเนี่ยเราถูกเรียกคำนี้ว่าคำว่า triamp ก็คือจะถูกแบ่งความถี่เป็นสามช่วงก็คือช่วงของเสียงแหลมจาก tweeter woofer คือเป็นเสียงกลางอยู่ในเกินนั่นเองแล้วก็ซับวูฟเฟอร์เป็นความถี่ต่ำนี่คือไดอะแกรมของการเดินระบบที่เรียกว่าเป็น triamp
โอเค
นะครับเราก็จะไม่มีชุด อี เอฟเข้าไป
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
แค่นี้เองครับ
สังเกตไหมครับว่าในลำโพงเนี่ย passive เราจะไม่ใช้แล้วระบบนี้จะเป็น active เนี่ยอันนี้เขาเรียก passive
ถูกต้องครับ
ซึ่งซึ่งเราจะตัดออก
ไม่ต้องใช้ครับ
ไม่ต้องใช้ละ
ถูกต้องครับ
ครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือตัวแบ่งความถี่
ระหว่างความถี่
ระหว่าง woofer กับ tweeter
ถูกต้องครับ
ความถี่สูงกับความถี่
ถูกต้อง
เราจะใช้ tweeter ก็คือตัวนี้
ถูกต้องแทนตรงนี้อ่า
นะครับ แล้วก็ woofer woofer ซึ่งเป็นหกนิ้วที่นิยมกัน
อ่า ถูกต้องครับจะมาเป็นชุดด้านล่าง
อ่าก็จะเป็นชุดด้านล่าง
อ่า
นี่นะครับ
เป็นแบบนี้ครับ
อ่าเห็นไหมฮะระบบจะเป็นอย่างนี้ละในกรณีนี้คือสองทางแบบ
เป็นแบบนี้นะ อ่า
tri-amp
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเราจะมีความถี่ sub
เดี๋ยวอาจารย์กิ๊กถือไว้อย่างนี้อาจจะเห็นภาพนะครับ
นะครับก็จะเป็น
อ่า
นี่คือ system ของมัน
ลักษณะนี้ ครับ
โอเค
นึกออกไหมครับ
แอมก็คือ class D
ถูกต้องครับ
กับ sub สี่
โอเค
Channel
ถูกต้องครับ
เอ บี ขับกลางแหลมโดยใช้
อ่า
DSP Ground Zero
เป็น แบ่งตัดความถี่
มาแบ่งความถี่ นะครับลองซูมมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ
อ่าตัวนี้ครับที่เราเห็น
เนี่ยเราจะมาคุมการตัดความถี่ว่าลำโพง tweeter ทำ
นี่ฮะ A B C D E F G H ตรงนี้
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม นิดนึงผมนะในกรณีลูกค้าเกิดมีแค่สี่ขีดแปด
ครับ
ไอชุดที่เข้าชุดที่สองนะครับให้เราเลือกเป็นชุด sub ครับนึกออกไหมครับ
อ๋อ โอเค
ก็ได้เหมือนกันในกรณี pre-out สามชุดแต่เรา ดี เอส พี เราเป็นแค่สี่ขีดแปดนะ
ครับ
ชุดที่สองเราเลือกเอา sub เข้ามาได้ครับแล้วไปตั้งโหมด summary จากตัวของซอฟต์แวร์
อื
ได้เลยซอสที่เข้า
ม ครับ โอเคนะครับ
นี่ครับตัวนี้ เห็นไหมคำว่า
เดี๋ยวดูตามอาจารย์กิ๊กดูครับ
คำว่า mix
อ่ามันจะมีให้เราเลือกเนี่ยครับ
อ่าเนี่ย เนี่ยนะกด mix ถ้าเราเข้าสัญญาณชุดเดียวนะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าสาย อาร์ ซี เอ คู่เดียวเนี่ย เรากด mix เนี่ย โปรแกรมเนี้ยกับเครื่อง ดี เอส พี มันจะ mix สัญญาณเข้าชุดเดียวเนี่ย ให้เป็น full range ทั้งหมด แล้วก็ตัดแยก sub ให้ด้วย
ในตรงไหนอะ mix ผมมองไม่เห็น
ตรงนี้ครับ
นี่ครับ
ตรงลูกศรชี้
เห็นไหมครับ
อ๋อเอ็มไอ
เอ็ม ไอเอ็กซ์ ครับ
เอ็กซ์ ตรงนี้ใช่
ใช
ใช่แล้วครั่บผม
ไหม
ตรงลูกศรชี้นะครับ
อ๋อ mix ตรงนี้ใช่
mix
ใช่
ไหม
นะ
ครับ
กรณีที่รถรถเรามีสัญญาณชุดเดียวนะครับเราก็สามารถที่จะกด
อืม
mix เพื่อให้สัญญาณ summary กัน เป็นกลางแหลม full range เพื่อปล่อยเข้าสู่ Channel A B C D E F ส่วน sub เขาก็จะแยกให้เลยครับว่าเป็นความถี่ต่ำ
อ๋อโอเค ขออนุญาตกลับมาตรงนี้นิดนึง เราเริ่มเห็นความต่างกันแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
เพราะน่าจะเป็นที่ตัว Head Unit เป็นหลักที่จะทำให้เราต้องเลือกใช้ตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะสมมติว่าถ้าเป็นโมเดลนี้ละ ถ้าเป็น front ที่มีแบบมา full เลยทั้ง front and rear แล้วก็ sub
ครับผม
ทีเนี้ยสังเกตว่าทำไมรถบางคันเนี่ยต้องเลือกใช้ amp สี่ channel สองตัว sub ตัวหนึ่งทำไมบางคันต้องใช้เป็น tri-amp เนี่ยอย่างที่อาจารย์อ่านบอก
ครับผม
เราจะเลือกใช้กับ system แบบนั้นเนี่ยยังไงได้บ้าง
ก็คือถ้าสมมุติกรณีเนี้ยไตเอาเพิ่มแอมเข้ามาแล้วก็เพิ่ม
อ่า
mid range ไป
อ่า
ตรง อี เอฟ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้
จะได้จะได้ดูอ่าเราเพิ่ม
เป็นตรงนี้
อ่าตอนนี้ tri-amp แล้วแล้วถ้า amp สามตัวเพิ่มมาเมื่อไหร่เนี่ยเราเรียกว่าระบบอะไร
เราเพิ่ม อันนี้ไป ก็เรียกว่า quad amp
อ่า quad amp เห็นครับ
ลากลงมาแล้วอ่านะครับมาเข้าที่ power amp อีกหนึ่งตัวนะครับณที่นี้สมมุติผมสมมติก่อนนะว่าเป็น amp สอง channel
อ่าสอง channel
สมมติก่อนนะครับ
สมมุติว่าผมเพิ่มลำโพงสามนิ้วเนาะ
อ่าเข้าไป
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีลำโพงสามนิ้วอยู่เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเพื่อให้เกิดเป็นระบบ quad amp
อ่า โอเค
นะอ่า
อันนี้เราก็มาเป็นออกที่ลำโพงอีกหนึ่งชุด
อ่ะไปเข้าเป็น mid range
ขอเป็นเขียนว่า เอ็ม อาร์ เนาะ
ส่วนมากก็จะฮิตกันก็จะเป็น
ก็คืออันนี้บวกแล้วก็
นี่ลำโพงลักษณะนี้ครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ลบ
เขาเรียกว่า mid range สามนิ้วสองนิ้ว
ครับ
บางท่านก็อาจจะใส่ถึงสี่นิ้ว แต่เสาเสาจะใหญ่
อ่า midrange ก็คือเป็นลำโพงที่ควบคุมย่านเสียงกลาง
ลบอืม
เสียงนักร้องเสียงกลาง
เสียงนักร้องนะฮะ
อ่า
อ่า
อ๋อนี่มัน่ก็เลยครบเลยใช่ไหม
นี อ่า
จะกลายเป็นคำว่า quad amp แล้วครับ
อ๋อ นี่ full system เลย quad amp
นี่ครับจากเราเพิ่มตัวนี้
มันก็ได้
อ่า
มันก็จะเป็น
เป็นสาม
เนี่ยครับ
ลักษณะสามทาง
ทาง
เป็นทรงสามทางแล้ว
อันนี้เราก็จะไปปั้นเสาวูฟเฟอร์ใส่ประตู ส่วน midrange กับ tweeter ก็อยู่บนเสา
ก็เป็นเสา A ไป
เสา A ไปใช่ครับ คราวนี้ผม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 ไกด์ให้ทางผู้ชมทางบ้านครับ
อ่า
อยากถามอาจารย์กิ๊กนิดนึง แล้วมันเราจำเป็นไหมระหว่างสองทางกับสามทาง เราควรจะเล่นแบบไหนดี
เออ
อันนี้
อ่าเนี่ย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับเพราะว่าด้วยงบประมาณบางท่าน
ครับ ถูกครับ
หมดงบบอกว่าเอ้ยทำทำเต็มระบบเนี่ยอาจจะแพงไปสำหรับบางท่านก็ใช้เป็นสองทางก็ได้ครับ
อ่า ครับ ก็คือแตรม
ใช่แต่
ก็เพียงพอใช่ไหมครับ
เราก็สามารถตัดความถี่ให้ครอบคลุมได้
ใช่ แต่ทั้ง
แต่ถ้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยงบประมาณมันสูงไปก็
สูงไปก็
อ่า
ลองมาใช้
มา
tri-amp ก็ได้
ชุดแตรมก็เพียงพอนะครับ
ไตแอมชุดไตแอม
เดี๋ยวนี้ tri-amp ก็ดุนะครับ
ซึ่ง ใช่ครับ
ถ้าจูนดีๆ ถ้าระบบดี
อ่า
ถ้าการติดตั้งดีเนี่ยสองทาง tri-amp เนี่ยผมก็ว่า
ก็ก็ก็เหลือแล้วก็เหลือ
ฟังเพราะนะ
อ่า โอเค
แล้วนะครับ ก็เหลือแล้วตรงนี้
ครับ โอเค วันนี้เรามาลองแนะนำผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่าลำโพง Mercury อันนี้เอาแบบ Quad Amp ก่อนแล้วนะ ใน system ที่คิดว่าเป็นคู่ match กับ Processor
ครับ
สองตัวนี้ได้เลย อย่าง Mercury ซี หกสอง ตัวนี้
ครับคิวสองตัวนี้
นะครับ
ครับ
เสียงคุณภาพดีมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็
นะครับตัวนี้
อ่า
จุดเด่นของ ซี หกสอง คือเขาสามารถฟังเป็นแนว เอส คิว ได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านอยากฟังดังนอกรถ อันนี้ตอบโจทย์ได้ด้วย
อืม
คือเป็นลักษณะลำโพงที่ครอบคลุมได้ทั้ง เอส คิว และ เอส คิว แอล
ใช่แล้วครับ
ซึ่งทางทีมแข่ง Mercury เคยได้ทดลองใช้ทำทั้งสองแบบเลยครับ
อ่า โอเค
ครับ
เราเห็นภาพนะได้ได้ได้คว้ารางวัลมา
ใช่
อ่าแล้วก็ตัวนี้
ด้วยนะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็น แอม Mercury ตัวใหม่ล่าสุดนะรุ่น
ตัวใหม่ล่าสุด
ซี สี่แปดศูนย์ อ่ะ จุดเด่นคืออะไรครับ
โอ้โหตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าบางท่านเนี่ยยังถ้าถ้าตามตามรีวิวของกูรูของทางของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเคยคุยกันเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็นแอมขนาด แปดสิบ วัตต์คูณสี่ Channel นะครับ ที่เป็น เอ บี ครับปริ้นวงจรตัวนี้เป็น Epoxy สองหน้า ข้อดีของมันคือ layer สองหน้าก็คือว่า หนึ่ง อุปกรณ์คุณภาพที่คัดเกรด รวมถึงแผ่นปริ้นที่มีคุณภาพครับการถ่ายทอดเสียงเนี่ยเป็นได้อย่างสมจริงสมจังและสมบูรณ์มาก
โอ้ที่สำคัญนี่มันเล็กนิดเดียวนะ
เล็กมากครับเฮีย
มันติดตั้งรถยุโรปก็ได้เออสบาย
ใต้เบาะได้เลยครับหรือบางท่านเป็นรถสี่ประตูก็สามารถติดไว้หลังเบาะได้ด้วย
แล้วเนี่ยผมดูน้ำหนักเนี่ย
ก็
น้ำหนักดีมาก
ยุคยุคนี้ eco car รถเล็กลง
ถูกครับ แล้วผมสังเกตอย่าง
อ่า
ง่าย
หนึ่งตัวนี้นะครับ ทีเด็ดเลย สังเกตนะครับ พวกชุด Y level คือชุดปรับความถี่ทั้งหลายเนี่ย เป็นแบบ ไอ ซี วี อาร์ นะครับ ข้อดีคือใช่ครับข้อดีก็คือการปรับจูนที่แม่นยำนะครับค่าความเพี้ยนต่ำ
ไอซีวี อาร์คืออะไรครับเนี่ย แม่นยำเลยใช่ไหม
นี่คือจุดขายมันเลยครับ
ครับแล้วดูนะครับไม่ใช่พลาสติกนะ
อ่า
เป็นโลหะ
เป็นโลหะ
โอ้เป็นโลหะล้วน
แล้วอีกอย่างครับ terminal ที่เข้าหัวสายที่เป็น อาร์ ซี เอ เนี่ยเป็น Tiffany Jack
ๆเป็นทิฟฟานี่ โกเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
อืม
ข้อดีคือ หนึ่ง แน่นหนา อันที่สองการถ่ายทอดรายละเอียดเสียงเนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย
โอ้โห
นะครับ แล้วตัวเนี้ย
ส่งผ่านสัญญาณได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วเรามาดู Class D กันบ้างรุ่น
อ่า
ซี แปดร้อย นะตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเป็น Power Amp Class D ของเรานะครับ ซึ่งให้กำลังวัตต์เนี่ย ได้ถึง แปดร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส
แบบเพียวๆเลยนะ
ครับ ที่ หนึ่ง โอห์มนะครับ ตัวนี้ วงจรเป็นวงจร Class D นะครับ terminal หรือพวกของเอ่อ วี ไอ ซี ทั้งหลายพวกนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น cut grade เหมือนกับ สี่ Channel เรานะครับ
ผมเคยลองเอาตัวนี้นะครับ
ครับ
มาอัด อัด sub สองสองดอก
ครับ
ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นรุ่น อาร์ สิบ แล้วนะ นี่ก็ตัวใหม่ของเรานะครับ
ใช่ เบาะเบาะหลังสี่ประตู
อืม
ครับ
ใช้ตัวเดียวครับ ตัวเล็กๆอะไร
เหลือครับ
เนี่ยผมบิดขับโอ้โห
สบายครับเหลือว่าเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับพวกที่เล่นแนว
เหลือๆเลยนะ
เอส คิว เอส คิว แอล
ครับ
กับพื้นที่ที่จำกัด พื้นที่ที่ไม่เยอะมาก
อ่า โอเค
การทำดีไซน์ sound สวยงามลงตัวครับ
โอเคอ่ะถ้างั้นวันนี้เชื่อว่าหลายคนจะทำความเข้าใจแล้ว
ครับ
ครับ
ระหว่าง Processor กับคู่ Match ระหว่าง Quad Amp กับ Tri Amp แล้ว
ครับ
ว่าการใช้งานเราจะไปลงกับ System แบบไหนนะครับ
ยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปหน้าผมเชื่อว่าเราจะลงเรื่องรายละเอียดของการปรับจูนแล้ว
ครับ
นะครับ เบื้องต้นก่อน เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันในคลิปต่อไปครับกับ CYTECH World Channel ครับ
ครับผม
โอเค วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ